นี่รัฐจะทำน้ำยา ใต้นะคะน้ำยากะทิใต้รัฐเทกะทิใส่กระทะไว้แล้วนะคะแต่รัฐมาเตรียมเครื่องกันนะคะ ทำน้ำยาไก่ใต้นะคะวันนี้ ดูเครื่องกันเลยนะ เครื่องของรัฐก็มีพริกแห้งนะคะพริกสดนะพริกสดเขียว แล้วก็พริกสดแดงตะไคร้ นะตะไคร้ทุบใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่า แล้วก็ขมิ้นนะคะแล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็ ตะไคร้เนี่ยกับใบมะกรูดเนี่ยรัฐจะใส่ลงไปในหม้อเลยนะ รัฐจะใส่ลงไปใน ในกระทะที่เป็นน้ำกะทินะคะ ใส่ลงไปแล้วรัฐก็จะต้มไก่นะ เพราะไก่ของรัฐยังแข็งอยู่นะคะ นะคะเนื้อไก่ของรัฐยังแข็งอยู่รัฐจะต้มลงไปใน น้ำกะทิก่อนนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะต้มไก่กับน้ำกะทิก่อน โอเคนะคะ พวกที่เหลือเนี่ยเราก็จะปั่นเอานะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะก็จะปั่นเอา ลูกชิ้นของเราวันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะ ก็จะปั่น ถ้าโขลกก็ก็ได้นะคะแต่รัฐไม่อยากโขลกนะรัฐขี้เกียจ นะคะ ใช้ ใช้ครกไฟฟ้านะคะวันนี้ ตรงนี้ก็คมมากนะคะระวังเลยนะ นะคะ แล้วก็จะใส่ข่าลงไปนะ ข่า นะคะ แล้วก็ขมิ้นนะขมิ้นนี่ใส่เยอะเลยนะ ขมิ้นแล้วก็กระชายนะ กระชาย พริกแดงนะพริกแดง นะคะ พริกแดง พริกแห้งด้วยนะคะ พริกแห้งด้วยพริกเขียวด้วยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ทุกอย่างล้างแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะ จัดการปั่นเลยนะ นี่ต้องให้เข้าล็อกนะต้องหมุนให้เข้าล็อกก่อน ถ้าไม่เข้าล็อกแล้วเขาจะไม่ปั่น กดสวิตช์ไฟเลยนะ แล้วก็จะปั่น อันนี้หนึ่งขีดนะคะอันนี้เบาอันนี้แรง ปั่นทุกอย่างให้ละเอียด นะคะ กะปิเราใส่ทีหลังได้นะคะ เนี่ยทุกอย่างก็ละเอียดแล้ว นะคะ ละเอียดเข้ากันกลิ่นหอมมากเลย ของทุกอย่างที่รัฐเอามาปั่นยังเย็นอยู่นะคะ แต่รัฐก็ได้ล้างน้ำแล้วแหละ แล้วก็จะใส่น้ำนิดหนึ่ง กลิ่นฉุนมากเลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะ เราจะใส่น้ำลงไปนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาแห้ง ครกไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะ สั่งใน Amazon เหมือนกันนะ โอเคนะคะ รัฐคิดว่ารัฐพอแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้พริกแกงของเราเรียบร้อยนะคะ เราก็รอไก่ของเราสุกก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูไก่ น้ำกะทินะคะ แล้วก็มี ตะไคร้นะ มีตะไคร้ แล้วก็มีไก่นะ ต้ม รอให้ไก่สุกแล้วเราค่อยเอาไก่ไปปั่นนะ โอเคค่ะ แล้วค่อยมาผัดกันอีกรอบหนึ่ง ค่ะ เนื้อไก่ของรัฐก็สุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ รัฐต้มนะคะ แล้วรัฐก็จะมาบดเนื้อไก่นะคะ บดเนื้อไก่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาเครื่องแกงแล้วก็เนื้อไก่นะคะ ไปใส่ลงในน้ำกะทินะคะ ที่เราต้มข่าใบมะกรูดไว้แล้วนะคะ ที่เราต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาบดเนื้อไก่ อีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ น้ำรัดหยด โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ แล้วก็จะเอาเครื่องแกงกับเนื้อไก่นะคะ ไป ใส่ลงในน้ำกะทินะคะ ต้มไก่ไว้นะคะ รัฐก็จะเอาพริกนะคะผัดลงไปนะคะ พริกที่เราบดไว้นะคะ ผัดลงไปนะคะ นะคะเราก็จะผัดลงไป ผัดในน้ำกะทินะคะ ผัดให้หอมเข้ากันเลยนะคะ ก็จะเปิดไฟ ไฟแรงนิดหนึ่งนะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ หรือจะใส่ลงไปพร้อมกันเลยก็ได้นะ เพราะว่า เนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้เลย เนื้อไก่ของเรานะคะ เพราะว่าเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้เอาเนื้อไก่ไปตำรวมกันกับพริกนะ เราบดคนละครั้งนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูตอน เขาเดือดแล้วนะคะ โอเคค่ะ หม้อของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็จะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะ นะคะ เราชอบกะปิเราก็ใส่กะปิในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ แต่รัฐไม่ได้ใส่กะปินะคะ วันนี้เพราะว่า กลิ่นเขาจะแรงนะ เพราะว่าสามีกลับมาเดี๋ยวจะฉุนมากนะ นะคะเราก็ปรุงรสเลยนะคะ สีสวยนะ น้ำยาใต้ง่ายๆนะ ใช้ครกไฟฟ้านะ ไม่ต้องตำ ยุ่งยากนะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ พร้อมรับทานแล้วค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ น้ำยาใต้ง่ายๆค่ะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยา ใต้นะคะ ใครอยากรับทานมาตักได้เลยค่ะ ขนมจีนพร้อมนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ